สวัสดีครับวันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพขอนำเสนอการแยกหน่อหมากเหลืองครับ เราเรียนรู้ตั้งเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมดินครับเราเตรียมดินปลูกผสมดินปลูกมีวิธีการอย่างไรมีอัตราส่วนและสัดส่วนการผสมอย่างไรนำเสนอและสอนโดยคุณครูตั้มครับนายนฤดลบุญนิมิตครับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเต็มรูปแบบครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับ เติมน้ำเล็กน้อยครับให้กับดินปลูกเพราะว่ามันมีความแห้ง หมากเหลืองกระถางนี้เราได้จาก หมากเหลืองที่อยู่ในกระถางดั้งเดิมนานแล้วครับเต็มไปด้วยรากฝอยเล็กๆเยอะไปหมดเลยนะครับ เราก็ทำการแยกให้รากนั้นติดออกมาด้วยโดยใช้อุปกรณ์ช่วยฮะ เด็กๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับคุณครูก็เน้นเรื่องความปลอดภัย ในการฝึกอาชีพเราก็มีทักษะในการทำงานนะครับนอกจากเราได้งานแล้วเราก็ได้ฝึกทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขด้วยนะครับอันนี้คือการเรียนรู้ที่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็นำหน่อที่เราแยกไว้นั้นมาใส่กระถางใบใหม่นะครับเติมด้วยดินปลูกทำให้ตรงกลางสักนิดหนึ่งนะคุณครูก็ให้กระแทกกระถางสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องจัดวางต้นไม้ให้ถูกต้องนะครับแล้วเติมดินเข้าไป เด็กๆก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ นะหลังจากนั้น เราก็จะได้ หมากเหลืองเพิ่มมาอีกเป็นสิบกระถางเลยจากหนึ่งกระถางครับ รดน้ำให้ชุ่มชื้นนะครับแล้วนำไปอนุบาล แล้วก็นำไปจำหน่ายได้ครับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับไม้ประดับ ถ้าเราคิดจะทำธุรกิจทางด้านการเกษตรทางด้านไม้ดอกไม้ประดับนะครับ จากหนึ่งกระถางครับได้หนึ่งรถบรรทุกครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะครับคลิปนี้สวัสดีครับเอาไป อนุบาลก่อนนะครับอ้ออย่าลืมครับทำงานแล้วต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยครับ